ทุกๆครั้งที่เจอปัญหา เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหานั้นให้ได้ รู้จักตัวเองให้ดีขึ้นกับการได้รับบทเรียนที่ดีขึ้นจากประสบการณ์ใหม่ๆนั้น การพัฒนาตัวเองข้อที่ 8 กฎแห่งความเจ็บปวด วันนี้เราเองต่างก็มีทักษะและมีความสามารถในการรับมือกับเรื่องบางเรื่อง หรือแม้กระทั่งทุกๆเรื่อง เราสามารถทำมันได้แน่นอน และ ไม่มีใครจะอยากจะเจอปัญหาทั้งนั้น วันนี้ประสบการณ์ใหม่ๆจะกลายเป็นบทเรียนที่เราจะพัฒนาตัวเองจากปัญหานั้นๆ จำไว้ว่าปัญหามันไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา ปัญหามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ต่างหากล่ะ ทุกๆครั้งเราพลาดในการที่จะไม่ได้หันมองย้อนหรือมองในความเจ็บปวดนั้น ความเจ็บปวดทุกๆการเจ็บปวดแน่นอน ปัญหามันอาจจะทำให้เราเจ็บปวด แล้วเราเองก็คิดว่าเราจะไม่มีทางที่จะหลีกหนีปัญหานั้นได้ ความจริงแล้วมันไม่มีใครที่จะสามารถหลีกหนีปัญหานั้นได้เลย หรือไม่มีใครที่จะออกจากปัญหานั้นได้หากคุณไม่รู้จักที่จะแก้มัน เมื่อเราเติบโตขึ้น เราก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่อย่างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด เรื่องใหม่ๆที่มันเข้ามา อาจผิดหวังจากความรัก ผิดหวังจากงานที่เราไม่ได้ทำ หรือผิดหวังจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แต่เราไม่ได้ตามที่เราหวัง เราเลยรู้สึกเจ็บปวด สิ่งสำคัญในวันนี้ เราจะหนีปัญหาอีกเมื่อไหร่ และจุดสำคัญสุดนั่นคือ เราจะหนีจากปัญหานั้นได้อย่างไร และแน่นอนปัญหามันมาเพื่อให้เราได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้น วันนี้ให้คุณถามตัวเองว่า ข้อที่ 1 ปัญหานั้นที่คุณเจอ ความเจ็บปวดที่คุณเจอนั้น มันสอนอะไรคุณ คุณได้รับบทเรียนอะไรจากความเจ็บปวดหรือว่าปัญหานั้น ให้คุณเขียนบอกตัวเอง ข้อที่ 2 คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากปัญหานั้น ความเจ็บปวดนั้น คุณได้เรียนรู้อะไร และปัญหานั้น มันให้บทเรียนอะไรกับคุณ ข้อที่ 3 ปัญหานั้น มันช่วยให้เราเติบโต หรือช่วยให้เราได้รู้จักการพัฒนาตัวเองได้อย่างไร เราจะไม่จมกับอยู่ปัญหา แต่เราจะหาทางออกกับความเจ็บปวดและปัญหานั้นด้วยคำถามกับตัวเอง 3 ข้อนั้น ปัญหานั้นสอนอะไรเรา เราได้เรียนรู้อะไร และปัญหานั้นมันช่วยให้เราได้พัฒนาการเติบโตของเราได้ดีขึ้นได้อย่างไร พี่ๆลองเขียนปัญหาของพี่ๆขึ้นมาเนาะว่าพี่ๆเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วตอบปัญหาหรือความเจ็บปวด 3 ข้อนี้ ใส่กระดาษของพี่ๆตอนนี้เลย อาจจะเป็นปัญหาในอดีตที่เราเคยผ่านความเจ็บปวด หรือปัญหาที่เราเคยผิดหวังจากคนรัก ยกตัวอย่างเช่นตัวบอสออนเอง ตอนนั้นบอสออนเองก็ไม่คิดว่า การที่เราอยู่ๆแล้วได้เกิดการเป็นหนี้ขึ้นมา ตอนนั้นเรามีหนี้แค่น้อยนิด แต่เราก็ไปยื่นข้อเสนอในการกู้กับบัตรเครดิตบัตรหนึ่ง แต่ว่าบัตรเครดิตแห่งนั้นได้ยื่นข้อเสนอในการที่จะให้วงเงินเต็มที่ จึงทำให้เราจากคนที่กลายเป็นหนี้น้อยนิดกลับกลายเป็นหนี้หลักหมื่นเลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นหนี้ก้อนแรก ตอนนั้น เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดอกเบี้ยมันเยอะจัง เรารู้สึกกังวลมาก เพราะเราไม่เคยเป็นหนี้เลย ก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดกับตัวเองนิดนึง แล้วก็รีบที่จะ รู้ถึงว่าปัญหานั้นมันสอนอะไร แน่นอน บางครั้ง ตัวเราเองก็โลภมาก ทำให้เราเองตกหลุมแห่งความเป็นทุกข์ หรือว่าตกหลุมในเรื่องของความที่เราไม่รู้จักการยั้งคิดยั้งใจ สิ่งหนึ่งเลยข้อแรกนั่นคือการที่ได้เรียนรู้เรื่องราวที่เราเป็นหนี้โดยเราไม่ตั้งใจ ตัวของออนเองได้เรียนรู้ข้อที่1นั่นคือเหตุการณ์นั้นมันสอนให้เรารู้ว่าเราอย่าตกหลุมพรางบ่อย หรืออย่าไปตกหลุมพรางกับยื่นข้อเสนอบางอย่าง ซึ่งมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ ข้อที่2ได้เรียนรู้ว่าเราต้องไตร่ตรองให้มากๆในการที่จะรับข้อเสนอบางอย่างที่เป็นข้อเสนอที่มันเป็นเงินแห่งอนาคต หรือมันเป็นข้อเสนอที่เรายังไม่มีเป้าหมายอะไรเลยกับข้อเสนอที่เขายื่นมาให้ พูดง่ายๆคือเราไม่ได้มีเป้าหมายกับเงินที่เราเอามาเลย แต่เรากลับเอามาเฉยๆ กลายเป็นว่าที่เราเอามานั้นกลับกลายเป็นว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเขานั่นเอง มันก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้ ที่จะยับยั้งไตร่ตรองในเรื่องนี้ ส่วนข้อที่3ที่ออนได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่ไปกู้บัตรเครดิตมา มันช่วยให้ตัวออนเองได้จัดสรรการเงินของออนเองได้ดีมากขึ้น เรียนรู้ที่จะหาเงินเพิ่ม และเรียนรู้ที่จะ วางระบบรายรับรายจ่ายและการเงินของตัวเองมากขึ้น นั่นไงล่ะ ความเจ็บปวดจากครั้งนั้นที่เป็นหนี้โดยที่ไม่ตั้งใจ เราก็ได้รู้ถึงบทเรียนและปัญหานั้นมันช่วยให้เราได้รู้จักการมีบัญชีรายรับรายจ่ายและการเก็บเงินขึ้นนั่นเอง เมื่อเจอปัญหาให้เราถามตัวเองอยู่เสมอแบบนี้นะคะ ทั้ง3ข้อนี้แล้วเราจะมีแรงบันดาลใจขึ้นมากๆเลย จงจำไว้ว่าทุกคนต่างก็มีประสบการณ์หรือว่าความเจ็บปวดความเลวร้ายปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเหมือนกันหมดทุกคน เพียงแค่ว่าวันนี้เราจะเจอในเรื่องใดเท่านั้นเอง วันนี้เว้นแต่ว่าเราจะเห็นโอกาสจากปัญหานั้นได้อย่างไร ใครจะเอาปัญหานั้นมาเป็นบทเรียนมากกว่ากัน คำว่าโอกาสถ้าเราสามารถจัดการมันได้ เราเองจะเจอเพชรเม็ดงามในเหตุการณ์นั้นเลยทีเดียว โอกาสดีๆมักจะมากับปัญหาที่มันแย่ๆเสมอ จงหาเพชรที่อยู่ในปัญหาหรือว่าโอกาสนั้นให้เจอ จงมองเห็นสิ่งดีๆจากเรื่องแย่ๆของคุณนั้น จากความเจ็บปวดของคุณนั้น และมันจะง่ายมากๆ ถ้าเรายิ่งไตร่ตรองและมองเห็นมัน วันนี้ ให้ถามตัวเองนอกจากคำถาม 3 ข้อนั้น ปัญหาที่เข้ามาหาคุณ ปัญหานั้นมันทำให้เรามีข้อจำกัดหรือว่ามีขอบเขตความเชื่อจำกัดในตัวเองหรือเปล่า คุณจะมัวกักขังตัวเองในปัญหานั้นหรือความเจ็บปวดอีกนานเท่าไหร่ หรือปัญหานั้นมันทำให้เราเห็นตัวเองในการกลับมารักตัวเอง ในการพิจารณาตัวเอง ในการที่จะพัฒนาตัวเองในความก้าวหน้า ปัญหามันมาเป็นข้อจำกัด หรือปัญหามันมาให้คุณเห็นโอกาสของตัวเอง เพื่อออกจากปัญหานั้น ลองพิจารณาดูให้ดี แล้วเราจะโตขึ้นและเก่งขึ้น แล้วเราจะรู้จักการออกจากความเจ็บปวดความผิดหวัง หรือว่าปัญหาต่างๆที่มันถาโถมเข้ามา แน่นอน จงเลือกที่จะมีจุดยืนของชีวิตของเราในเชิงที่เป็นคนที่มีความคิดบวกในการพัฒนาตัวเอง มากกว่าที่จะมองว่ามันเป็นปัญหา จงมองว่าปัญหาทุกๆปัญหาหรือความเจ็บปวดทุกความเจ็บปวด มันคือโอกาส จงพัฒนาจิตใจของตัวเราเองเมื่อเจอปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเองอยากจะออกจากปัญหาหรืออยากจะหนีจากความเจ็บปวดนั้น จงมองว่าสิ่งเหล่านั้นมันให้ทางออกอะไรกับเรา 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ มันให้ทางออกหรือว่าให้โอกาสอะไรกับเราเสมอ เมื่อคุณฝึกแบบนี้บ่อยๆ คุณจะโตขึ้นแล้วคุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดทุกๆเหตุการณ์ที่คุณเจอ เจอปัญหาถามตัวเองเสมอ คุณได้อะไรจากเรื่องนั้น 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ เหมือนเวลาที่เราหนีบางเรื่อง เราจะหาทางแก้อยู่เสมอหรือแก้งานของเราอยู่เสมอนั่นเอง เช่นเดียวกันชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ชีวิตของเราคือบทเรียน เมื่อเจอปัญหาจงถามว่าเราจะออกจากทางนั้นได้อย่างไร วิธีการเราจะหนีจากปัญหานั้นได้อย่างไร ปัญหามันมาเพื่อให้เราเผชิญ และมันทำให้เราท้าทายที่จะทะลุขอบเขตหรือว่าขีดจำกัดความสามารถของตัวเราเอง ไม่ว่าปัญหาวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จงผ่านมันไปให้ได้ เพราะนับจากวันนี้ไป เราจะไม่โฟกัสในเรื่องของความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เราจะโฟกัสในเรื่องการที่เราจะเห็นโอกาสอะไรในปัญหานั้น หรือความเจ็บปวดนั้น แล้วไปลุยมัน เท่าที่ตัวของเราเองมองเห็นโอกาสมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความเติบโตและการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ส่งกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านที่ฟังพอดแคสต์มาถึงณจุดนี้ กฎแห่งความเจ็บปวดในการพัฒนาตัวเองข้อที่ 8 นี้ มุ่งเน้นให้เราเห็นโอกาสจากปัญหานั้น เมื่อคุณเห็นโอกาสคุณจะเห็นเพชรนั่นเอง ด้วยรัก บอสออน มันนี่โค้ช